พรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยแย้มวอลเลย์บอลหญิงไทยอาจจัดชุดผสมสู้ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมโค้ชด่วนดันในศรีวัชรเมธากุลจบอันดับที่ สิบสี่ ในศึกวอลเลย์บอลเนชันลีก สองพันยี่สิบสาม หรือหรือ VNL สองพันยี่สิบสาม จากการลงเล่น สิบสอง นัดชนะ สอง นัดแพ้ สิบ นัด มี แปด คะแนนไม่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ล่าสุด ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยออกมาพูดถึงความรู้สึกหลังจบ VNL สองพันยี่สิบสาม พร้อมแย้มว่าซีวีลีกหรือหรือชื่อเดิมอาเซียนกลางปี อาจใช้ผู้เล่นชุดผสมเพื่อให้ตัวหลักมีเวลาพักร่างกายและให้ตัวสำรองได้โชว์ฝีมือพรพรรณกล่าวว่าหลังจบ VNL สองพันยี่สิบสาม ไป สาม วันก็รู้สึกสดชื่นได้พักร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไป แต่สำหรับ VNL สองพันยี่สิบสาม เรารู้สึกภาคภูมิใจเกี่ยวกับแฟนๆชาวไทยและต่างประเทศทั้งในสนามและชมออนไลน์มันทำให้เรารู้ว่า ในการที่เราจะพัฒนาในแมตช์ต่อไปเพื่ออะไรนอกจากเป้าหมายของตัวเองและทีมยังมีเป้าหมายถึงแฟนๆที่ support เรา หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของโค้ชและสมาคมที่ต้องวางแผนกันต่อไปว่าจะทำอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกใช้ผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์ต่างๆยกตัวอย่างซีวีลีกอาเซียนกลางปีที่จะเกิดขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นการใช้ชุดผสมเพื่อให้โอกาสน้องโชว์ฝีมือส่วนตัวหลักก็จะได้มีเวลาฟิตร่างกายให้พร้อม ส่วนชิงแชมป์เอเชียเราจะนำข้อผิดพลาดใน VNL สองพันยี่สิบสาม ไปปรับใช้ในศึกครั้งนี้พยายามพัฒนาการต่อไปเป้าหมายของเราคือการไปโอลิมปิกระหว่างทางอาจมีผิดบ้างล้มบ้าง นี่ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้การพัฒนาตัวเองนอกเหนือจากเพื่อโอลิมปิก สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม หรือหรือชื่อเดิมอาเซียนกลางปีจะแบ่งเป็น สอง สนามในประเภททีมหญิงเลกแรกจะแข่งที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อด้วยประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก